นี้ลายแบบนี้ให้ฟรีก็ไม่เอาหรอก ก็เขาไม่ได้ให้คุณฟรีอยู่แล้ว เขาก็ให้คุณซื้อไม่ได้ให้คุณฟรีเนาะ ก็แล้วก็อีกคนนึงก็จะบอกว่าอู้ยางแบบลายดอกเงี้ยวัยรุ่นไม่ชอบกันอย่างเงี้ย สวัสดีครับผมกับช่อง พี เอ็ม ทู อาร์ อาร์ Racing นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เช่นเคยกับค่ำค่ำกลางคืน ก็ วันนี้เดี๋ยวผมไปรับแฟนนะครับผมก็ พอดีผมไม่ค่อยได้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็แบบมันไม่รู้จะทำอะไรนะแต่ว่าก็พยายามที่จะหาอะไรทำที่แบบ หาเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ที่ให้มันมากที่ให้มากที่สุดเนาะมันก็แบบ ช่วงนี้มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเนาะ แต่ก็ ผมก็แบบ อาจจะตอนแรกว่าจะเปลี่ยนรถก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามัน มันหลายปัจจัยครับไหนจะเมียผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ กลัวว่าสภาพการเงินไม่คล่องเท่าไหร่นะก็เลยประมาณนั้นแหละผมก็เลยแบบ เออยังมีติดในส่วนนี้อยู่ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ บางรุ่นที่ผมเลือกไว้อะถามว่าอ่าผมยกตัวอย่างนะผมก็อยากได้ เอส พันเหมือนกันแต่รุ่นพี่ผมเตือนไว้ก่อน เพราะว่าเขาไม่อยากให้ไปขับรถค่ายยุโรปเมื่อไหร่เวลามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันค่าเสียค่าแบบใช้จ่ายเยอะเนาะ ก็ประมาณนั้นแต่ว่าแบบ พอค่ายญี่ปุ่นมันก็แบบ ตัว Honda ก็แบบแพงไม่ไหวอะแพงเกิน ราคาก็เราก็สู้ไม่ไหวแล้วมือสองแบบดอกเบี้ยก็สูงเนาะแบบดอกเบี้ยมันสูงมากเลยนะรถทุกคนรถมือสองอะไรเงี้ย เออ ก็ประมาณนั้นแหละผมก็เลยแบบเออใช้รถคันนี้ไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ยแบบพยายามที่จะแบบขับให้น้อยที่สุดเนาะพอเลขไมล์ก็เยอะเขาก็แบบต่อรองเรื่องราคาก็นั่นแหละรถรถผมก็ลงสนามมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีล้มมาอะไรเงี้ย ก็เข้าใจแหละครับ แต่ถามว่าผมซื้อต่อคนอื่นนะผมไม่ซีเรียสนะสมมุติว่า รถคันไหนแบบเออมันล้มมาอย่างเงี้ยแต่ว่าซ่อมแล้วขับแล้วสมบูรณ์อ่ะมันโอเคแล้วครับมันไม่มีทางหรอกครับที่แบบ รถทุกคันแม้แต่รถยนต์อะไรเงี้ยมันมีอุบัติเหตุมีบ่อยครับชนหนักชนเบาเนี่ยค่อยว่ากันไปถ้าเกิดชนเบามันก็แบบรับได้อยู่แล้วมันรถเอาไว้ใช้งานใช้แบบ ขับเล่นขับอะไรมันไม่ได้แบบเอาไปโชว์หวือหวาอะไรมาก แต่ผมก็พอมาพูดถึงเรื่องเนี้ยผมก็เลยมาเปิดคลิปเนี่ยคือตอนแรกอะผมจะทำรีวิวเกี่ยวกับยางเนาะยางมิชลินตัวเวฟผมที่ขับใช้งานอยู่เนี่ย ประจำเนี่ยนะ ก็พอดีเนี่ยฝนจะตกแล้วด้วย <laughs> ไปรับแฟนผมก็ฝนตกกลางค่ำกลางคืนด้วย ก็ ไอตัวมิชลินที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นมิชลินดอกยางประมาณนี้เนี่ยผมมันจะขึ้นภาพให้ดูก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นตัวเอ็กซ์ตร้าป่าวะเออนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ ก็ เป็นลายที่แบบว่าบางคนคอมเมนต์มานะผมก็ลงวิดีโอเล็กๆไปเนาะแบบว่าเออหอมหอมยางใหม่จังเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยแบบว่าเออลงลงวิดีโอสั้นๆไปอะไรเงี้ยใส่ซาวไปเงี้ยแบบลงเล่นๆอย่างเงี้ยแต่ก็มีคนมาคอมเมนต์นะผมก็จะขึ้นให้ดูนะว่าคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างก็จะประมาณว่าอุ้ยยางแบบนี้ลายแบบนี้ให้ฟรีก็ไม่เอาหรอกก็เขาไม่ได้ให้คุณฟรีอยู่แล้วเขาก็ให้คุณซื้อไม่ได้ให้คุณฟรีเนาะ ก็แล้วก็อีกคนนึงก็จะบอกว่าอุ้ยยางแบบลายดอกเงี้ยวัยรุ่นไม่ชอบกันอย่างเงี้ย ลายมีแต่คนแก่ใช้อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าคือ มันถามว่ามันอาจจะคนโพสต์ก็จะบอกว่าโอ้มันติดที่แบรนด์แบรนด์มันดังอย่างเงี้ยเฉยอะไรเงี้ย
ได้ได้สัมผัสของจริงอ่ะ
นะ ก็คือประเด็นคือ ตัวยางอะถามว่าเวลาเราซื้อมิชลินอะผมชอบตรงที่ว่าเวลาเราสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ย มันไม่ได้เสียวเท่ากับยางอื่นที่เราสั่งซื้อแล้วแม่งยางเก่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยยางที่แบบเฮ้ยยางแม่งเก่าปะวะยางแม่งค้างสต็อกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะยางใหม่ไหมอะไรเงี้ย คือมันใหม่เว้ยยางมิชลินเวลาเราสั่งมาจากออนไลน์เงี้ยช็อปมง Shopee ร้านไหนก็ตามนะร้านที่แบบผมไม่ได้สั่งบ่อยอะไรเงี้ยผมก็แบบเสี่ยงๆเนาะเฮ้ยแม่งต้องได้ยางเก่ามาปะวะอะไรเงี้ยแม่งใหม่เลยเว้ยใหม่เลยปีนี้ด้วยยางหลังผมอะยางหน้าแค่ก็ปีที่แล้วเองแต่ว่าเป็นเป็นท้ายปีพอดีประมาณช่วงประมาณเดือนสิบสองอะไรเงี้ยเดือนสิบสองเดือนสิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิดนะอ่า ก็ประมาณนั้นนะ แต่คือดอกยางอะถามว่าผมชอบตรงที่ว่ามันออกแบบอะมันออกแบบมาให้รีดน้ำนะ คือมันเป็นยางที่สำหรับแบบเออมันแบบใช้งานอะทั่วไปอะไรเงี้ยคือ มันจะมีมิชลินตัวหนึ่งที่คนอื่นเขาใส่ก็สวยก็ลองไปดูไหนลายข้าวโพดเงี้ย M M สามสิบห้าอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นลายอีกลายหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะมันจะเป็นตัวมิชลินตัว อ่า City ตัว City MotoGP เนาะมันก็จะเป็นลายดอกที่ที่มันจะไม่มีดอกยางเลยมันก็จะมีดอกนิดนึงอะไรเงี้ยที่ผมเคยใส่เนาะแต่ว่าตัวนั้นนะผมใส่แล้วกิ้ง <laughs> ใส่แล้วกิ้ง เพราะว่าพอมาขับตอนหน้าฝนแล้วมันลื่นหน่อยๆลื่นหน่อยๆแต่ว่าความหนืดมันได้อยู่แต่คือมันรีดน้ำไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ตัวนี้มันจะตอบโจทย์สำหรับแบบเออหน้าฝนเงี้ยเนี่ยฝนตกเงี้ยเออ คือแม่งแบบเบรกเท่าไหร่แม่งแบบเนี่ยคือเบรกอะ ปกติบางคนเนี่ยแบบไปแล้วคอแม่งพับแล้วไอ้เหี้ย มิชลินมันยังแบบมันการันตีอยู่แล้วว่ายางมัน ยางมันใช้อะมันเบรกมันดี โอ้โหตายแล้วฝนตกเดี๋ยว ผมขอไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปก่อนนะขอใส่เสื้อฝนก่อน
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it.
ผมก็ใส่เสื้อกันฝนไปแล้วครึ่งท่อนนี้พอแล้วเพราะว่ามันหน้าไม่น่าแรงเท่าไหร่ก็แค่แบบไม่เสื้อตัวให้ตัวเปียกเนาะส่วนกางเกงเปียกไม่แรงเพราะกางเกงผมจะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวผมก็จะใส่กางเกงใหม่แล้ว ยังไงเดี๋ยวก็ซักดี ก็รู้สึกมันไม่สบายเลยฮะ ก็นะครับผมก็อาจจะแบบ มันยางมิชลินน่ะมันถามว่าราคาถ้าเกิดซื้อตอนโปรโมชั่นของอ่า Shopee เนี่ยจะถูกมากเลยนะ ก็ ถ้าเกิดเราซื้อตามโปรอย่างเงี้ยมันก็ถูกกว่าร้านที่เราซื้ออย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็ ด้วยที่ว่าตัวยางถามว่าลายมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นมันก็เป็นลายที่แบบมันเอาไว้แบบดอกยางไว้รีดน้ำอ่ะคือวิศวกรมันคิดมาแล้วอ่ะเข้าใจป่ะ เออ คุณไปซื้อยางที่แบบดอกสวยๆแต่ว่าไม่ได้ช่วยหาเหวอะไรคุณได้เนี่ยคุณก็คงไม่ต้องไปซื้อหรอกมั้ง เออซื้อไปก็กิ้งอยู่เดิมอะไรเงี้ยฝนตกเงี้ย แล้วก็ ตัวมิชลินเนี่ยยางไม่ค่อยหมดไวนะผมมองแล้วมันไม่ค่อยหมดไวเท่าไหร่ถ้าเกิดใช้งานแบบปกติธรรมดาวิ่งไรเดอร์ก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งประมาณเนี้ย เออ ส่วนตัว ไอ อาร์ ซี ที่ผมใช้รอบที่แล้วมันติดอย่างเดียวคือมันหมดไปไปหน่อยแป๊บเดียวยังไม่ถึงปีเลยหมดไปละเออ แล้วก็ ถึงจะใครจะบอกว่าลายแม่งแบบ มันดูไม่ in trend มันดูไม่นั่นไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องลายใหญ่แล้วเอ้ยเรื่องลายอยู่แล้ว ก็ ส่วนมากผมเอาไว้ใช้แบบใช้งานดีกว่าคิดว่ามันเออมัน มันรีดน้ำได้ดีเนี่ยมันก็ตอบโจทย์เรามากกว่าปลอดภัยด้วยเวลาแบบเออถนนเปียกเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็แบบเบรกได้อยู่เงี้ยมันไม่ได้ทันแหลกอะไรเงี้ยไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นนะ แล้วแถมตอนที่ผมแบนโค้งเทโค้งก็หนึบอยู่นะ เออ ก็นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับพวกที่แบบเออถ้าเกิดจะคอมเมนต์อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้ให้คุณฟรีนะเขาให้คุณซื้อแล้วแถมผมก็มองแล้วคนใช้เยอะนะรายเนี้ย คนใช้เยอะนะ โดยที่เป็นรุ่นนี้แบบว่าเอออาจจะเป็นช่วงอายุที่ผมใช้แล้วก็คนที่สูงวัยหน่อยนึงอะไรเงี้ยบางคนก็คือใช้เยอะเพราะว่าผมมาเอามารีวิวจริงๆรอบแรกเนี่ยคือมันดีมากมันตอบโจทย์ดี คือมันมันมันโอเคเลยอ่ะเออมันแบบ มันใช้ได้อ่ะ แล้วก็ไอตัว มิชลินเนี่ยมันเป็นยางที่แบบว่า อ่าเนื้อเนื้อเดียวกันเกือบหมดเนาะเพราะว่ามันผลิตมาทีก็แค่เรื่องกัดลายเฉยว่าเออลายมันเอาไว้ใช้สำหรับแบบไหนหน้าแบบหน้าไหนบ้างอะไรเงี้ย เออ ใช้แบบ เออคุณจะเหมาะใช้กับอะไรอย่างเงี้ยใช้กับแบบว่าฝนตกก็ประมาณเนี้ยเอ็กตัวใหม่เงี้ยตัวที่ผมใช้เงี้ยเออฝนตกเงี้ยหรือถ้าเกิดคุณใช้ถนนแห้งเงี้ยแบบเออหน้า ช่วงแบบว่าอยากไปขับเล่นแบบว่าเออมันดอกยางไม่เยอะแบบสวยๆก็ ก็แบบตัว มิชลินตัวนี่ก็ได้ตัว MotoGP อย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะสวยหน่อยๆมันก็จะโอเคเลยอ่ะสวยเลยอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะนั่นแหละเพราะว่าแม้แต่ ช่างรุ่นพี่ผมก็ชอบเงี้ยเออแต่แค่ไซส์มันไม่ได้มีไซส์เล็กเนาะมันก็มีไซส์แบบ สองสองจุดสองเอ้ยสองจุดสองสองห้าแล้วก็มีสองจุดห้าศูนย์ประมาณนั้นอืม ก็ประมาณนั้นแหละ เนี่ยมันมันก็ดีอ่ะมันไม่ได้แบบเออชิลิชิเหล่เลยอะไรเงี้ย เมื่อกี้ผมกดเบรกหน้าย้ำหนักเลยนะเมื่อกี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เบรกหลังเลยไม่ได้ใช้เบรกหลังเลยนะคุณคุณผู้ชมครับแม่ผมไม่ได้ใช้เบรกหลังเลยนะเออ แทบไม่ได้ใช้เบรกหลังเลยแล้วผมว่าจะพูดอะไรว่าลืมแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้อวยอะไรมากนะคือขึ้นอยู่กับใครว่าจะใช้มีงบประมาณเท่าไหร่เงี้ยจะใช้ยางแบบไหนอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับคน เนาะว่าจะใช้แบบยางแบบไหนที่แบบคุณคุณจะโอเคเนี่ยเนี่ยผมก็กดเบรกหน้าเนี่ยตีนผมก็อยู่เนี่ยผมเหยียบเครื่องอยู่นะเพราะว่าไม่อยากให้น้ำมันขึ้นมาเลอะเทอะเท้า เออ คือมันรีดน้ำได้ดีมากเลยผมบอกเลยตัวนี้ เอาที่ตอบโจทย์การใช้งานเรานะผมก็ไม่ได้อวยอะไรมากเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคนเนาะเขาจะใช้ยางแบบไหนก็แล้วแต่นะ ก็แค่อยากให้เปลี่ยนยางบ่อยๆหน่อยนิดนึงปีละ สองสามครั้งเงี้ยแบบเออ สองปีครั้งเงี้ยถ้าเกิดรถที่แบบใช้งานแบบไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ก็อาจจะสามปีครั้งเงี้ยเออเปลี่ยนยางหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า ยางใหม่จะดีแบบยางแบบไม่ได้นานมากมันจะไม่ได้แข็งกระด้างนะมันจะใช้ได้แบบว่าเออใช้หนึบใช้ทนเงี้ย แล้วก็ดูดอกยางด้วยมันดูดอกยางนิดนึงอย่างเงี้ยว่าเออยังพอเหลือใช้งานได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะผมก็ทิ้งไว้นี้แหละเดี๋ยวผมขับรถก่อนละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี เอ็ม ทู อาร์ อาร์ Racing ด้วยนะ ไปแล้วครับ